สมัครอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็เขาพยายามรวบรวมคนเข้าไปอยู่ในกลุ่มเขาอะไรเงี้ยค่ะ
ซึ่งอันเนี้ยการเจรจานี้เกิดขึ้นสักกี่วันก่อนถึงตอนนี้
2 วัน
2 วันเลย
ใช่ค่ะ
โทรศัพท์หรือเจรจาผ่านวิธีอื่น
โทรศัพท์ค่ะโทรศัพท์แล้วก็หลังจากนั้นมาเราก็ไม่รับโทรศัพท์เขาอีกเลยแล้วเขาพยายามตื้ออยู่ตลอดเวลานะคะแล้วก็คนรู้จักกันเนี่ยก็โดนลักษณะคล้ายคลึงกันนะคะก็มีการประกบ ด้วยการไปตอนที่ก่อนที่จะมานะคะจากจังหวัดหนองบัวเนี่ยก็คือเขาเอารถไปรับที่หน้าบ้านแล้วก็ประกบมาด้วยกันมานอนโรงแรมเดียวกันนะคะแล้วก็ให้ไม่ให้ไปไหนมาไหนอะไรประมาณนี้นะคะซึ่งเป็นกระบวนการที่เรารู้สึกว่าจากที่เราได้เข้ามาสัมผัสมันทำให้ คนที่เป็นนักการเมืองอ่ะมีประสบการณ์ทางด้านการเมืองเนี่ยสามารถล็อกเป้าได้เลยว่าถ้าหากคุณจะต้องการที่จะได้โหวตจากคนที่เป็นผู้สมัครระดับประเทศเนี่ยคุณจะต้องทำยังไงอะไรเงี้ยค่ะมันเป็นอธิบายได้ว่ามันเป็นการเมืองแบบเก่าอะค่ะมัน
กลุ่มคนเนี้ยก็คือเขาอยู่ข้ามกลุ่มเราไหมคะอยู่ข้ามกลุ่มหรือว่าข้ามสายข้ามหรือ
พรรคใหญ่
เป็
อยู่กลุ่มสายเดียวกัน
นกลุ่มคนละกลุ่มค่ะเป็นคนละกลุ่มอย่างเช่นขออนุญาตเอ่ยชื่อเป็นอยู่กลุ่ม13อะไรประมาณนี้ค่ะอยู่กลุ่ม13แล้วก็เขาพยายามกว้านซื้อคนอย่างเช่นอยู่จังหวัดหนองบัวลำพูมี40คนใช่ไหมคะเขาก็จะบอกว่าเขามีเงิน ซึ่งเขาได้มีเงินอยู่ส่วนหนึ่งเขาต้องการจะแบ่งปันอะไรประมาณนี้นะคะก็เป็นข้อมูลประมาณนี้
ซึ่งคนคนนี้ได้ผ่านเข้ารอบไป800คนไหมคะหรือได้ทราบหรือยัง
ไม่ยังไม่ทราบผลนะคะยังไม่ทราบผลเพราะว่าของตัวเองเนี่ยออกมาแล้วก็พอทราบผลแล้วก็เดินออกมาเลย
แต่คิดว่าก็น่าจะผ่านเพราะว่าถ้าดำเนินการถึงขนาดนี้แล้ว
คือการเมืองมันมีหลายชั้นอะเนาะเพราะว่าอย่างสังเกตจากกลุ่ม18เนี่ยเห็นได้ชัดว่า คือก๊วนใหญ่เนี่ยมักจะได้คนที่เข้าไปอยู่ในสังกัดตัวเองเยอะแล้วก็พอแพ็กทีมเล็กถ้าเป็นคนที่จับทีมกันแค่10คนอะไรเงี้ยค่ะส่วนใหญ่จะตก ก็ส่วนใหญ่ก็จะไม่มีผลแล้วก็ไม่คือตัดของกลุ่ม18เนี่ยก็คือ13คะแนนก็คือถ้าหากได้น้อยกว่า13คะแนนเนี่ยก็ไม่สามารถที่จะไปต่อได้
สะท้อนให้เห็นว่าคนที่เก่งไม่สามารถอยู่ได้ด้วยระบอบอำนาจของพรรคการเมือง
ค่ะมันเอื้อต่อระบบพวกพ้องมากกว่าค่ะใครมีพวกเยอะก็สามารถที่จะตั้งได้เยอะมากกว่าเราไม่ได้บอกว่าตัวเองมีความสามารถแต่ว่าคนที่ไปต่อได้อย่างเช่นอาจารย์นันทนาพี่ชิดจิตนิยมหรือพี่ประทีปที่ Voice TV เนี่ยก็ถือว่าเป็นบุคคลมีคุณค่าก็ต้องแต่ว่าไม่แน่ใจในรอบไขว้เนี่ยจะสามารถที่จะ ไปเจอคนที่สามารถโหวตให้เป็นสวได้หรือเปล่าอะไรเงี้ยค่ะต้องฝากความหวังไว้กับ3คนที่เป็นเฟซที่มีความน่าเชื่อถือ ที่ ชื่อเสียงค่ะ
มองว่าสุดท้ายกระบวนการนี้ระบบนี้สว200คนจะรอดไหมคะหรือว่ามันน่าจะเป็นกระบวนการที่แบบ ไม่น่าจะไปต่อกันได้
เมื่อวานนี้มีการมาคุยกันในสวประชาชนนะคะเพราะว่าคือเข้าร่วมกิจกรรมกับสวประชาชนมาตั้งแต่ต้นตั้งแต่เดือน มีนาเป็นต้นมานะคะก็เห็นได้ชัดว่าเมื่อวานนี้มีการรวมกัน300กว่าคนแล้วก็มีการประมาณการว่าน่าจะได้สวที่มาจากประชาชนที่มีการแท็กทีมกันน่าจะประมาณ100คนแต่จากกระบวนการวันนี้อะค่ะมันทำให้เห็นได้ว่าบ้านใหญ่น่าจะ ฮุบสวไปนะคะซึ่งตอนนี้คือเท่าที่ทราบเนี่ยมี6กลุ่มใหญ่ๆนะคะ มีพรรคหนึ่งซึ่งก็เป็นพรรคอันดับ2 3อะไรมานะคะก็เป็นกวนการเมืองซะส่วนใหญ่
ทีนี้ย้อนไปถึงเรื่องการเจรจาเรื่องตัวเลขกันหน่อยอะไร100,000อะไรคือ300,000
เขาบอกว่าถ้าหากว่าเข้ามาอยู่กลุ่มเขาเนี่ยคือจะได้ค่าตอบแทนประมาณ100,000 บาทนะคะมาอยู่กวนเขาเพราะว่าในกวนเขาเนี่ยมันขาด กวนของสื่อมวลชน
คือแค่เอาเข้ากวนเท่านั้น
ดังนั้น ใช่เอาแค่กวนเนี่ยจะได้100,000 บาท
ยังไม่ได้ว่าเจรจาว่าต้องเลือกต้องอะไรหรือ
อย่างค่ะแค่เข้ากวนเนี่ยก็จะได้100,000 บาทมันมีตัวเลขอีกนะคะอันนี้แบบผู้สมัครเหมือนกันเล่าให้ฟังว่าถ้าหากว่าในกลุ่มนั้นนะคะคือกา10คะแนน10คะแนนตามที่เขาสั่งเนี่ยก็จะได้ ค่าตอบแทน การเขียนครั้งละ 50,000 บาทก็คือถ้าหากว่า10เสียงใช่ไหมคะก็ประมาณ500,000มีการรับข้อมูลกันด้วยนะคะว่าถ้าหากว่ากาเท่านี้จะได้เท่านี้อะไรประมาณนี้ค่ะ
อย่างข้อมูลที่พี่หทัยรัตน์มีเนี่ยค่ะจะเอาไปยื่นร้องต่อกกตยังไงต่อบ้างไหมคะ
คือตอนนี้กำลังรวบรวมข้อมูลอยู่พอดีว่าในการเจรจาค่ะเจรจาทางโทรศัพท์เนี่ยเราไม่ได้บันทึกเสียงมันมีแต่ว่าเป็นสัญญาว่าจะให้โดยวาจามันเราไม่มีหลักฐานชัดเจนอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เดี๋ยวอาจจะลองพิจารณาดูว่าตรงไหนที่เราสามารถทำอะไรได้บ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แต่ได้รู้จักเป็นการส่วนตัวกันไหม
คือเป็นที่เขาเป็นที่กว้างขวางในจังหวัดหนองบัวลำพูนะคะเป็น ใช่ใช่ค่ะเป็นพรรค
ที่บอกว่าไปฟาร์มไปอะไร
ใช่ใช่เป็นพรรคการเมือง
ไทยรัฐบอกว่าได้รับการเสนอว่าขอเงิน100,000 บาท
เป็นรอบประเทศค่ะเป็นรอบประเทศ
ที่เกิดขึ้นล่วงหน้ามา
ใช่ประมาณ2 วัน
ก่อนถึงวันนี้นะคะ
ใช่ค่ะ
มีกระแสด้วยไหมว่าเขาไปทำอย่างนี้กับคนอื่นไหมหรือว่าอะไรอย่างนี้
มีข้อมูลเหมือนกันค่ะว่ามีการเสนอเงินว่าจะให้ในคนที่รู้จักกันนะคะเป็นอย่างที่คนที่เป็น บุคคลพิการ65เองก็ถูกได้รับการเสนอเหมือนกันอะไรเงี้ยแต่ว่าเขาปฏิเสธไปเขาก็โทรมาแจ้งให้ทราบมาเล่าให้ฟังค่ะว่าเกิดอะไรขึ้นอะไรเงี้ยนะคะ มีอาจารย์นันทนาค่ะ คุณเทวริศนะคะ ที่ประชาไทย มีพี่ทวีปนะคะ พี่เอี่ยวที่ Voice ประทีปค่ะ แล้วก็มี อีกคนสองที่สองสามคนที่รู้จักค่ะ คือคุณจักริด แล้วก็อีกคนนึงเป็นจากจังหวัดปัตตานีค่ะ ที่รู้จักกันประมาณ5คนค่ะ
โอเคสุดท้ายคาดหวังสวชุดใหม่200คนยังไงคะ
คือเบื้องต้นนะคะคือ ก็ยังมีความหวังลึกๆนะว่ามันจะอย่างน้อยคือ 70-80 คนเนี่ยน่าจะเป็นฝั่งประชาธิปไตยเข้าไปบ้างนะคะคือเพราะว่าตอนเราต้องรอกระบวนการในช่วงบ่ายด้วยนะว่า ก็ยังไม่สิ้นหวังค่ะยังไม่สิ้นหวัง
โอเคค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ให้กำลังใจ
ค่ะ
กอดทีนึง ให้กำลังใจเพื่อน
ยังไม่กลับเดี๋ยวไป
ที่อะไร
เดี๋ยว
นี่เขาอยู่101 โล
ค่ะ ไม่
กลุ่มสื่อก็ตกรอบไปอีกหนึ่งท่านในรอบแรกนะครับ ซึ่งก็ ถือว่าเป็น ตัวเต็งที่ทุกคนคาดหวังว่าจะ ผ่านไปถึงรอบสุดท้ายนะครับ แต่ก็ตกรอบแรกเช่นกัน แล้วก็เมื่อสักครู่ เราก็จะได้ยินในเรื่องของการให้สัมภาษณ์ว่ามีการ จ้างกันด้วยเงิน หรือว่าการให้เงินนะครับ ซึ่งตรงนี้ก็ บอกว่า ก็มีหลักฐานในการพูดคุยเจรจากันอยู่ที่เขาจะให้เนาะแต่ก็อาจจะไม่ได้ตอบรับ เพราะว่าหวัง ที่จะเข้ามาเป็นสวเพื่อที่จะเกิดการเปลี่ยนแปลงนั่นเองนะครับ